และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับ ใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆ แบบสดๆ ก่อนใครนะครับ ก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น twitch dot tv slash znebtv นะครับ หรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับ ผม live stream สองที่ทุกวันนะครับ อย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม อันนี้ก็พูดจริงนะไม่ได้พูดเล่นนะ ให้กลับไปแข่งไหวไหม ต้องซ้อต้องต้องไปต้องไปนั่งซ้อมอะถึงจะไหว อืมแต่ก็ไม่รู้จะทำได้ดีหรือเปล่า ทางมันตันหรือเปล่าตรงนั้นอะ เชี่ยดาบมันเบลเลอร์เลยว่ะทุกคน ดาบที่ได้ตีคือตายเลยอะกูดูทรงละอ่ะ เดินไปไหนอะน้อง จะเก่งได้ไงเล่นได้บายสองชั่วโมงเล่นเกมอื่นสี่ห้าชั่วโมงเออจริงอันนี้ก็มีเหตุผลล่ะ ยิ่งพูดยิ่งมีเหตุผล เราสงสัยว่ารู้ได้ไงว่ามันเนียนทั้งที่ยังไม่เจ็บเมื่อกี้เหรอก็มันเพิ่งเข้าหิมะไม่ได้ยินเสียงเหรอสเต็ปล้อขอบ หนึ่งเทือหรือเปล่าแบบนี้ อ่าสเต็ปพังแบบพังบูหลอก คือมาดูกูไม่ต้องดูแบบเอาเล่นเก่งอะดูเล่นเก่งเป็นข้อได้เสิร์ฟแล้วกันดูเอาสนุกแล้วกันโอเคละอืม เห็นนะ บูนอีกแล้วไอ้เหี้ย ลูกน้องแต่ละตัวต่างกันยังไงตัวแรกไอ้อ้วนพังไม้ไวครับตัวที่สองเดินไวตีแล้วติดแผลลึกตัวที่สามเอ่อตัวที่สามนี่วงวงวงระยะ detect มันจะกว้างกว่าตัวอื่นครับแล้วก็ลาดตระเวนนานกว่า งงไหม อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆ เพราะว่าพี่ไม่ชอบเล่นครับ Snake Eye ง่ายๆเลยก็นั่นแหละ สวัสดีครับมายู ตัวมันไม่ดีใช่ไหมครับไม่ใช่ คือตัวละครที่เลือกเล่นเนี่ยมันไม่ใช่ว่าตัวไหนเก่งหรือตัวไหนไม่เก่งนะ ที่ราคามันไม่เท่ากับตัวอื่นอะ คือ เหตุผลที่ราคามันไม่เท่ากันเพราะว่า กูชอบเล่นหรือกูไม่ชอบเล่นเออ เก็ตปะแฮกคือเก่งนะ แฮกไม่ได้ไม่เก่งนะแฮกเก่ง เดอะแฮกเก่งไม่ใช่ไม่ดีเก่งแต่ไม่ชอบเล่น อืม เก็ตไหม คือตัวละคร มันไม่ได้ตามความเก่งถ้าตามความเก่งเนี่ย เอ่อถ้าตามความเก่งอ่อนก็คือ ถ้าตามความเก่งอ่อนใน ไอเดอะแฮกก็จะต้อง แบบว่าไม่ได้ไม่ได้แพง ทำไมผีตู้ต้องล็อกตู้เดียวเพราะว่าถ้าเกิดตู้มันติดกันเวลา warp ไปมันจะล็อกเอ่อตัว skill ของผีมันจะเลือกไปที่ตู้ที่มันล็อกครับ เขาเลยล็อกแค่ตู้เดียวจะได้ล็อกอีกทีหนึ่งได้ประมาณนั้น ชี่นั่นบูนทั้งเกม จะเล่นตรงนี้กับพี่เหรอ จะเล่นตรงนี้กับพี่เหรอพี่มีลูกน้องนะพี่ไม่ต้องเดินเข้าใจปะ ตัวพี่มีลูกน้องตัวพี่ไม่ต้องเดินจำไว้น้อง เอ้า เดี๋ยวผมให้น้องๆไล่ไปก่อนผมไปพังบูนก่อน มันน่าจะบูนลุกเอง เห็นปะเล่นต้องคิดนะ บูนอันนี้น่าจะเป็นบูนลุกเองครับพังก่อนเลย ลูกน้องเราไล่ยังไงก็เจออยู่แล้วเห็นปะ ตุ๊กตามันเดินได้อยู่แล้วไอ้นางโง่ เมื่อกี้เราเลือกตัวนี้ไล่เพราะว่ามันไล่นาน อ่า เมื่อกี้ที่ผมเลือกตัวนี้ให้ไล่เซอร์เพราะว่าตัวนี้มันไล่นาน get ไหมทุกคน อ่ะสลับตัวมาตัวนี้พังไม้ไว งงไหมคือเมื่อกี้เราไม่อุ้มเราเราจริงๆมันไล่คอเด็ดต่อได้เลยถูกปะแต่เราเลือกที่จะไม่ไล่คอเด็ดเพราะว่าถ้าเราไล่คอเด็ดไปเลยอะไอ้แว่นมันอาจจะลุกเองได้เพราะมันบูมันมีบูนเราเราต้องปล่อยลูกน้องไปไล่คอเด็ดแล้วก็เดินพังบูนก่อน ประมาณนั้น ใช่มันเดินตามเซอร์เลยถูกต้อง แพร่มอะไร คือเวลาเราพูดอะไรอะไรที่มีความรู้คนโง่จะไม่เข้าใจทุกคนอืม มันเลือกได้ใช่ไหมอ้ายเลือกได้นี่ไง control เปลี่ยนเนี่ยไอถ้าเกิดเป็นไอเนี่ยไอตัวนี้จะอ้วนๆพังไม้ไวตัวนี้ก็จะไล่เซอร์ไวตัวนี้จะ ระยะระยะระยะไล่กับตอนไล่นาน อืม งั้นยิงไปคนเดียวกูนอนแล้วอ้าวอะไรวะไม่เป็นไรกูมีไอ้บู มึงจะนอนอยู่แล้วไอ้นางโง่กูรู้ ใช่ใช่มันวิ่งตามรอยเซอร์ถูกต้อง ผีมันโง่อ่ะเออลูกน้องเรามันจะโง่ๆหน่อย quest แปะมือ quest แปะมือกับตุ๊กตาทำยังไง quest แปะมือกับตุ๊กตาก็เราก็ปลอมเราก็เข้าละเข้าตุ๊กตาครับหรือไม่ก็กาเสกตุ๊กตาขึ้นมาจากก้อนหิมะตรงตัวกองหิมะพอเสกเสร็จปุ๊บเราก็เอาตัวละครที่เป็นตุ๊กตาหิมะของเรามันจะมีมือใช่ไหมเราก็เอามือไปแตะกับอีกตัวหนึ่ง อ่ะมาแล้วไอ้สัตว์ไม่รู้คืออะไรอืม เดลิทเท่มาก ตัวเก่งไหมครับว่าจะเติมซื้อตัวลิทเท่มากตัวเก่งไหมอยู่ในระดับกลางๆ เล่นยากอืมเล่นเล่นเล่นให้เก่งอะยากแต่เล่นให้เก่งได้แต่ว่า อ่าต้องใช้ skill หน่อยประมาณนั้น